สบายดีมัน,นก็ผสงมา,าองทิ้งกนแ้ววันนี้คื้นฝนตกนะทุกคนนี้ว่าสิบแปดทะาด้รอนสิยจะดสิบหา้าองกับต่อบรรยากาศยามเสาร ดอกมะันใหญ่โอได้นดินมา,มยายล ừ, ําใหพี่นมะลํยาใหญ่บ้านคอยนี่กาลังเป็นดอกพี่น้องเอยปีนี้คือซได้กินและต,ต้นเลิก,กับเป็นมดพี่นอ้นองเอยเมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยพอตะด,ดินซุม้ม ต๊กพ <l panels> <t holder> <s Techn os> ่อแต่นั้นไม่ได้โต๊กแห้งรอบพี่น้องครับวันนี้ก็คึมๆเป็นเป็นตาอลโปรตีโต้วีดอีกแล้วพี่น้องเด๊ธรรมชาติตอนสาวบ้านเฮาพี่น้องบ้านของเดินเนี่ยนะต้นนั้นกาเป็นบ้าต้องรกพี่น้องเอ้ยซีจแล้วส่งตกทุกคนตอนของไถ่ายเมืองส่งเต็ม បងធូរគ្រប <tosmuch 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 ់កបកបមេហឹមឯងផងមីបាយបាយ

ไอพอดีดีกันเลสเล่นเลสพอดีกันกูเริ่อไปแลยพุพุพๆเออไปแล้ว,ออลวจักการแล้ว น้าหน้าต mm ัว hmm. น mm ั hmm. <will> ้นด <tr> ีเนี่ยไปซื <cruel> ้อเลยฮะดองไข่ไปซื <tr us> ้อเลยวะกินี่จับกระดอกอยู่ฮะเลยนานเลยรู้ถทะนะจะมาสมัครขี้เด้ดองไข่ดอง

นี่บอติงได้แล oh, ้วรถลดติงรถได้ระวังลดได้บอติงได้แล้วบอติงได้แล้วติงได้แล้วฮุนโชลาเห็ดฮุนกูนี่บอติงได้แล้วเนี่บอติงได้แล้วนี่ตัวนึ่งลายเย้เนาะนี่หนึ่งเต็มเลย ตัวนึงอยู่นี่ยิงโดดไปเสือเลยเยอะฮะตัวนึงไปยืนเกอหันตัวนึงอืมอ๋มอดีอยู่ไหนเนาะคะแนนตึ้งๆเหนไหมต้องไล่ด้วยละนี่มามาไขไหมนี่ต้องไล่ไปบ่นี่แม่ด้วยละอ่ะรีบได้ละไข่เอาไปนี่ไข่เอา มาแล้ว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 ไปช่วยยี่ <c oughs> ไปซื้อไ,ออไปเออป้อมตาป้อมเนาะตาสองไปเออเข้าไป้เบรกับตากเฮ็ด <c oughs>

เอาลาได้เร็ว,วเอาฉงด้วยล้น,อนอเอ้ยเอ้ยด้ <c ười> นหน่วยห้าพ <c ười> ันบอใช่มันคนขายมะม่วงก็มารคนกระปองก็มาน

ดีอาิงมึงาย้อนแข็งมยย่อนไหมเนาะแปลงมงค่อยนิขอดิ้าหดเออใหญ่จะคาตตวหรือพกได้ส yes> ับนี้ง่ายบะ ป้อนป้อนมือเราเฮาเบิ่งนุ่นริมอ๋อคบผูกคลิมได้คบหลานให้โยมได้คบหลานได้นอเยเนาะคบหิเยโนไปไปไาติงเห็นแล้วมาติงเห็นแล้วขอ้ยลายตาดีกว่าตาเดียวอือเห็นดี้ นี่โอ้โคเด็กป,ป้าปาากก้นอน,นี่ตึ้มตัวนึงไที่ลองกันี่เปิดแล้วล่าเปิดละ,ละ,ละ,ละมาหักพิมก่อนเอาแล้ว ไอีเล่นี่นี่กะปองพี่น้องตกบบอกพี่น้องคนมานคนหม่านพี่น้องตอบบลอพี่น้องก้อยกระป๋องแจะได้พี่น้องเอ้ยดกเ ก้อนกับเพื่อก้อนกับเพื่อสาวไปไปน้าเห็นนี่รึไปได้ยังลงได้ยังลงได้อย่าลงอย่าลงรถได้นะรถมาแล้วฮะไม่ลงก็ยัง dù khang nan đi bè khang này khang nan bè khang này nhắn bay nhắn bay nhắn bay lên lưới lội bay tinh chơi chào hết sức cho nó nèo nóng nèo nóng nèo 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 เฮ้น um Get ้องมปอา้าเอาตัวน um um ี้ขาวกำยือเฮ้น้องเฮ้น้องตรงน้น้าได้เลวได้เรนี่เหดเหดนี่ีม bueno ือมืปรมดาน่อยาองเลยหนัระวังครบได้ ไปบุญแล้วเนาะข้าไปบุญเฮามาของกระป๋อมในโอ้เอ้เห็นไหมเห็นไหมพี่่มาแลนมาพีเลยเบอร์แต่จไปนะเบ้ร์แล้วกันหัด่มันมันด้วอ๊

ได้เนาะตัวนั看看้นเนาะโศกตู่เฮ่งกันลื้อไหนอ๋อตัวนี้ห่างหาดแต่ว่ามันครบเด้อเบอร์ไปมาจ้ะ ฮักที่พื้นเหวมันมีฮักไงยะมีคคบเดี่ยวมาติ่งไงฮักโอ้ส่งส่งตู่ใ่งกัดไปกผมเไปกับผมลนะเือ,อไงนะาของกผม,ม,กมยัง่หลือเดียววันนี้นะ <c oughs>

ตายม่ได้ียนรู้อออกอย่าออกมาโม่นักเลนไปเล่นมาเหมือนวานพอดีลิเหมือนอะไรรถโม่อะไรรถโม่ตถท้ายนี่ You Kéo xuống, luôn. Kéo xuống. Kéo xuống, kéo xuống. Ừ, kéo xuống. Kéo xuống quay bay, xuống cho pháo nhiều đây. Kéo xuống, xuống con, kéo xuống con. Kéo xuống có chừng nhiều. Kế nhiều Ủa, nó không nhiều. Rồi, nó nó nhiều tụi nó là xạ tụi nó. đi luôn เนี้วบลัมีอีเนี้เลยแกชงเนาะแกช่ด้อเออเอนีแกช่ด้อง,ง,ง,งานน่าจะได้อยู่ประมาณ๒๐